ครับ กราบสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่ามื้อนี้เช้าสิเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ สิเช้าฝนตกๆแต่ว่าฝนรินๆนะครับแต่ว่าผมนั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มต้นลำไยข้างหลังผม ไปทุ่งนาบ่ได้พี่น้องฝนมันตกมันเปียกมันนั่งยากเดี๋ยวจักให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวผมสิพาไปถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมากิน คือไปเบิ่งแม่ อันนี้เป็นผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราหมู ที่ผมลงคลิปตัวอย่างให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ผัด ผักใบชูรส แซ่บครับนี่บ่หาแต่ใส่น้ำตาลก็ได้ แซ่บอีหลีบ่ได้อันนี้ นี่เป็นใบชูรสที่ผมมาห่องจานให้พี่น้องได้ให้มัน เบิ่งดูดีจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสิห่องแต่แค่หลายก็มันก็บ่ปานใดเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้ ขอเป็น คนไทยจักหน่อยเนาะพี่น้องข้าวเจ้าครับกินข้าวเจ้า มื้อนี้กินข้าวเจ้าก่อน กินแต่ข้าวเหนียวแล้วก็บ่ค่อยอยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดกินไปเรื่อยๆนะแนวกินเฮาบ้านๆมีหยังเราก็เฮ็ดกินไปเนาะพี่น้อง สิไปตีอยากตีกินเฮาก็บ่มีเงินมีทองเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมันเอียงบ่ บ่เอียงดอกเนาะครับเอ้า ก่อนที่ไปหน้ามาหลังก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ก็ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องผู้เขามาเบิ่งใหม่อาจสิว่าคลิปผมมันบ่ทันหลายก็บางคนก็บ่ทันได้กดติดตาม บางคนก็กดติดตามก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับ บางคนที่บ่กดติดตาม ก็กดติดตามไว้ครับเดี๋ยวสิมีดีๆ คลิปไปนานนะครับ ผมสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆมันสิคลิปไปหน้ามันสิเฮ็ดคลิป ใหม่ๆไปหน้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ได้คลายเครียดจาก โรคภัยไข้เจ็บซุมนี้เนาะครับเนาะก็เข้ามาเบิ่งช่องของผมอาหารบ้านๆของบ่าวอ้วนชวนชิมเนาะครับครับอันนี้ก็บ่เว้าหลายเนาะพี่น้อง มากินผัดหมู กับผัดอันนี้เอาเลยพี่น้อง นะเดี๋ยวผมลงผัด นี่ก่อน ผมสิใส่หมูซ้ำใส่หมูสับ จักหน่อยแล้วครับนี่ผัดอันนี้ เอาไหม นี่เป็นผัดกะเพราหมูเนาะครับ ที่ผมลงอ่ะนะผัดกะเพราหมูหน้าขาวนั่น กินแต่เช้าพี่น้องเบิ่งเนาะครับนี่มื้อนี้เป็นวันมื้อวันหยุดเนาะวันอาทิตย์ อาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะครับ พี่น้องกล้องมันเอียงเบิ่งมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องมันเอียงบ่ เอ้าไหนเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ แซ่บๆพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเจ้าผม วันอาทิตย์มื้อหยุดก็เลยผม ได้เฮ็ดอัน คลิปแต่เช้าจักหน่อยเนาะพี่น้อง หาพี่น้องเพิ่นหยุดงานเพิ่นพอได้เบิ่ง แซ่บเสยจ้ะล่ะพี่น้อง แซ่บครับเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อไผมีใบชูรสถ้าบ่มีมาอยู่เรือนผม ถ้าคนอยู่ไกลเด้อ <laughs> แซ่บอีหลีครับ ว่าสิบ่บอกไผเด้อ บ่ต้องมีช้อนกลางเนาะพี่น้องกินกับแม่อยู่กับแม่สองคน บ่ต้องมีหา พิธีปิดตองหยังนำมาเลย ฝนตกเหือผมไม่ออกพี่น้อง ผมเป็นคนเหือหลายขอโทษด้วยพี่น้อง ผมบ่สุภาพก็ได้ หิวยาเขาฉีดยาทั้งนอกพี่น้อง ฉีดยาฉีดอ้อยเพิ่นเนาะ ผัดไว้ประมาณ5 นาทีผมเอาไว้ ข้าวเจ้าคันหุงร้อนๆพี่น้อง แต่บ่อายเด้อ มันบ่อายขึ้นดอกพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นใจ ลมว่ายๆนี่เบิ่งอันนี้ติง ใบอันนี้ติงบีบๆๆๆอยู่ ว่าไปไทยของง่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวให้มันเป็นมื้อ เอาข้าวเหนียวไปก่อนเด้อพี่น้อง มันถือไปยาก ผมกับแม่ถือไปยาก แล้วก็เฒ่าแล้วเนาะ นี่ครับตอนหมู ตามอีกจักหน่อยเบิ่ง เอาหลายแล้ว ไม่เป็นไรครับจานหนึ่ง <laughs> ผมกินหลายเดี๋ยวกินข้าวเจ้า ว่าพื้นมื้อใดเอาอีกมื้อใดหิวๆนี่ หมดอยู่ดอก3จานพี่น้องกินข้าวเจ้า <laughs> มันบ่เป็นกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แตกเนาะปานนี้เนาะ นี่ครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ต่างประเทศและในประเทศนี่ล่ะมากินกับบ่าวอ้วนชวนชิมเด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อพี่น้อง กับผมกับแม่เนี่ยสิได้เฮ็ดคลิปไปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆพู้นล่ะ จนผม สิบ่มีชีวิตพู้นล่ะกับแม่ สิตายไปจากมันพู้นล่ะจั่งสิเซาเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องบ่มีไผเฮ็ดเพราะว่าตายเด้ <laughs> เว้าม่วนๆเว้านัวหัวม่วนน่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยากตายดอก อายคน อายตอนไปเผาน่ะพี่น้องตอนล้างหน้าน่ะ ตายก็อายอยู่เด้อ อันนี้จำมานำพ่อผมเด้อพ่อผมเพื่อว่า บ่ตายดอกอายคนนะว่า อันนี้ผมใส่ซีอิ๊วจักหน่อยนะครับมันสิเป็นน้ำดำแซ่บ สูตรไปสูตรมันพี่น้อง ผัดหมูมันว่าสิแซ่บทุกคนเด้อพี่น้อง
เจ้าเลยจ้ะ น้ำมันจะเข้มกัน
<laughs> แซ่บครับพี่น้อง กินแต่เช้าประมาณ7 โมงจะขอหา8 โมงพอดีกินข้าวครับ ถ้าผมหิวผมสิกิน ประมาณ3จานหรือ2จานครึ่งนะพี่น้องแต่ว่าจานสวดเดียว แต่ว่าข้าวเหนียวผมสิกินบ่ค่อยหลายหรอกพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่นะเอายับใกล้ๆพี่น้องเบิ่งก่อน แม่เพิ่นก็อิ่มแล้วล่ะครับ กินจานเดียว ผมก็กินจานเดียว แต่ว่าตักหลายเที่ย อร่อยครับ เฮ็ดแจ่วบักขามก็แซ่บเด้อครับแจ่วบักขามน้อย เมื่อผมสิเฮ็ดพี่น้องเบิ่ง ฟักหมูดีๆให้มันมุนๆแล้วก็ไปเจียวผัด ตำบักขามน้อยใส่ นี่ครับเอิ้นแจ่วบักขามกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ดี ข้าวเหนียวนี่มันสิแซ่บใส่บักเขือนำเอื้อยผมดอกพาเฮ็ดตำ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 ลงดีๆนี่เดี๋ยวเพิ่นมีเฮ็ดให้เบิ่งจักคลิปพี่น้องแซ่บแจ่วหมูบักขามบ่แจ่วบักขามหมูนี่ล่ะจักอย่างนี่ล่ะพี่น้อง
คือว่าไม่สูเด้อยานี่สู
เกลี้ยงตับพี่น้อง ยังบ่ได้หรอกพี่น้อง เดี๋ยวผมมีเทกัน เทใส่อยู่บ่แม่
บ่ต้องเท
เดี๋ยวจังตักเดี๋ยวเอาน้ำให้มาก็ได้ ครับ คลิปนี้ผมกับแม่ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อาหารบ้านๆเฮาคือเก่า แต่บ้านเป็นบ้านผัดหมู ผัดกะเพราหมูหน้าขาว ผัด ผักใบชูรสฝนก็รินอยู่ตลอดเด้อพี่น้องพายุเข้า ภาคอีสาน ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนำเด้อครับ ทางผู้อยู่ทางประเทศแล้วก็อยู่ในประเทศ ก็ขอให้มันพ้นจาก โรคภัยอันตราย ให้ไปผ่านไปด้วยดีนะครับเนาะสำหรับ ให้โรคนี้คนที่อยู่ภาคอีสานก็ สู้ๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าโรคมันหมดไปแล้วก็เฮาก็จั่งลงมาบ้านเฮามาหากินแบบบ้านเฮาดีกว่าผมว่า อยู่แบบบ้านเฮานี่ล่ะดีที่สุดแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ คำเว้าใดวาจาใดที่ผมกับแม่เว้าบ่สุภาพผมก็กราบขอโทษพี่น้องเด้อ ครับ สุดท้ายนี้ผมกับแม่สิขอลาไปแล้ว ฝนกะตกเพราะฝนพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ